เป็นประจำทุกปีนะคะ เดือนพฤษภาคม มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ก็จะมีพิธีมอบซะกาตเพื่อเป็นทุนการศึกษาค่ะ โดยในปีนี้เช่นกันค่ะ การมอบทุนซะกาตเพื่อการศึกษาประจำปี 2567 นั้น ได้มีเยาวชนผู้ผ่านการคัดเลือกที่ฝ่ายกองทุนซะกาตและการกุศล มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย โดยมีการแจกทุนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ระดับประถมศึกษา มัธยม ระดับปวช และด้านศาสนาค่ะ โดยมีเยาวชนผู้ได้รับทุนทั้งสิ้นจำนวน 1,188 ทุนค่ะ แบ่งเป็นทุนการศึกษาเด็กกำพร้าจำนวน 125 ทุน โดยได้รับการสนับสนุนจากบ้านเด็กกำพร้า มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจำนวน 498,500 บาทถ้วน และทุนซะกาตเพื่อการศึกษาจำนวน 1,063 ทุน จำนวนเงิน 462,500 บาทค่ะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นที่มีการแจกทุนการศึกษาในครั้งนี้ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นค่ะ 4,561,000 บาทค่ะ ซึ่งในพิธีมอบทุนซะกาตเพื่อการศึกษาประจำปีนี้นะคะ ณ ห้องประชุมใหญ่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ โดยมีคุณเรวัตรามบุตรนะคะ กรรมการมูลนิธิกล่าวต้อนรับและแจ้งกำหนดการมอบซะกาตเพื่อการศึกษากับเยาวชนผู้รับทุนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ปิยนาถหวังภักดี ประธานอนุกรรมการกองทุนซะกาตเพื่อการศึกษากล่าวปฐมนิเทศเยาวชนผู้รับทุน ต่อด้วยอาจารย์ชัยพงษ์สายฟ้านะคะ กรรมการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยกล่าวปาฐกถานะคะ สร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตและการเรียนรู้นะคะ
วันนี้นะครับรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งมากเลยครับที่ได้มีโอกาสมาอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศที่มีแต่ความปลื้มปิติในการมอบทุนการศึกษาทุนซะกาตของกองทุนซะกาตมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยในวันนี้แล้วก็ยินดีอย่างมากเลยครับที่ได้มีโอกาสมาสร้างแรงบันดาลใจแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับน้องๆนะครับในการใช้ชีวิตในการเรียนรู้ในโลกในยุคปัจจุบันน้องๆที่ได้รับทุนการศึกษาในปีนี้รับทุนการศึกษา เพื่อที่จะได้ไปเติบโตซึ่งถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ครับเป็นการให้นะครับโดยผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาผ่านกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นที่ประทับใจอย่างยิ่งครับที่เห็นน้องๆทุกคนนั้นมาด้วยแววตาที่มีแต่ความภาคภูมิใจแววตาที่มีพลังในการไปศึกษาต่อเรียนในระดับที่สูงขึ้นเพื่อเติบโตไปประกอบอาชีพในอนาคตเป็นผู้นำทางสังคมเป็นผู้นำในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมมุสลิมต่อไปขอชื่นชมกับภารกิจของคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยและอนุกรรมการกองทุนซะกาตทุกท่านทำงานเหน็ดเหนื่อยอย่างมากเพื่อให้น้องๆได้มีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นครับขอเป็นกำลังใจให้ครับ
พิธีเปิดร่วมด้วยการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานค่ะ หลังจากนั้นคุณชาคิดกรีมีรองประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย และผู้กำกับดูแลกองทุนซะกาตและการกุศล กล่าวรายงานถึงความเป็นมาการดำเนินการของทางกองทุนซะกาตและการกุศล
ก็วันนี้เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะฮะที่ทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้นำเงินซะกาตมามอบกับนักเรียนผู้ที่ยื่นคำขอรับสิทธิ์ปีนี้เรามอบหมายทั้งสิ้น เป็นจำนวนเงินประมาณ 4,600,000 กว่าบาททั้งหมดนักเรียนที่ได้รับทุนปีนี้คือ 1,188 คน เป็นเด็กนักเรียนจากผู้ที่กำพร้าคือหมายว่าที่เป็นยะตีมที่พ่อเสียชีวิตเนี่ย อีก 125 คน อันนี้เราได้รับมอบหมายจากกองทุนบ้านเด็กกำพร้าของศูนย์กลางเนี่ยก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะฮะปีนี้เราก็ได้มีโอกาสที่จะแจกเงินทุนซะกาตให้กับผู้ที่รับซะกาตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าทุกๆปีในส่วนระดับตั้งแต่อนุบาล จนกระทั่งถึงมัธยมปลายปวช. และศาสนาเราหวังว่าเงินที่ได้รับไปเนี้ยคงจะก่อประโยชน์เพื่อการศึกษากับเยาวชนมุสลิมของเรา และสิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือสำหรับผู้ที่มอบหมายเงินซะกาตของท่านให้กับทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการคัดสรรหาผู้ที่สมควรที่จะได้รับซะกาตเราได้พยายามที่จะยืนหยัดยืนยันที่จะทำให้อยู่ในเจตนารมณ์ของซะกาตอย่างสมบูรณ์ที่สุดสิ่งใดที่มันมีข้อผิดพลาดบ้างเราก็ต้องขอ อภัยโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลา นะแต่ที่เราพยายามที่สุดก็คือทำให้ผู้ที่ได้รับซะกาตเนี่ยผู้ที่สมควรที่ได้รับซะกาตได้เงินสนับสนุนการศึกษาของเขาอย่างจริงจังกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามประเทศไทย จะดำเนินการกิจการเรื่องเหล่านี้สืบต่อไปขณะนี้เรามีนักศึกษาที่อยู่ในระบบของทุนต่อเนื่องเนี่ย30 เกือบ 40 คนสำเร็จการศึกษาแล้วประมาณ 15 คน คนเหล่านี้สามารถที่จะกลับไปช่วยเหลือครอบครัวให้เป็นมือบนได้แล้วหลังจากที่เขาได้จบการศึกษาเขาก็สามารถที่จะนำเงินรายได้ของเขามาช่วยเหลือครอบครัวจุนเจือครอบครัวได้ หวังใจจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดตอบรับการงานที่ดีของพวกเราและตอบรับผู้ที่ร่วมบริจาคซะกาตผู้ที่มอบหมายเงินทุนซะกาตให้กับมูลนิธิเพื่อดำเนินกิจการนี้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับหวังว่า ทุกคนคงจะได้รับการตอบรับจากอัลเลาะห์ตะอาลาด้วยดีนะชุกรอนญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนญะซา
หลังจากนั้นค่ะ คุณวัชรพลโกมลตะเมธี ประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย กล่าวแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับทุน และเปิดงานมอบทุนซะกาตเพื่อการศึกษาปี 2567 ค่ะ
วันนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งของกองทุนซะกาตศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับที่เราได้จัดเตรียมเงินทุนสำหรับให้เด็กนักเรียนเนี่ยซึ่งเรามีกองทุนบ้านเด็กกำพร้าที่มาช่วยปีนี้กองทุนบ้านเด็กกำพร้าก็ได้เงินซะกาตเยอะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับบรรดาผู้บริจาคนะครับที่มีจิตใจที่ศรัทธาและก็กองทุนของเราเนี่ยไม่ได้หักค่าดำเนินการแม้แต่บาทเดียวนะครับเราก็ได้มาใช้ในการจัดการนี้ทั้งหมดเพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนเนี่ยมาเป็นเยาวชนที่ดีและก็เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของชาตินะครับและก็เราหวังว่าจะได้มีการเรียนที่ดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆเราก็จะหาซะกาตมาให้เพื่อที่จะทำให้เด็กเหล่านี้ได้เรียนจนถึงจบปริญญาตรีนะครับ พยายามที่จะร่วมมือกันแต่ก็เน้นกับเด็กทุกคนให้มีความตั้งใจในการเรียนให้คุณภาพของการเรียนเขาประสบความสำเร็จครับ
เริ่มการมอบทุนซะกาตโดยกรรมการมูลนิธิ อนุกรรมการกองทุนซะกาตและแขกผู้มีเกียรติ ดุอาและกล่าวปิดงานมอบทุนโดยอาจารย์ทวีนภากรนะคะ อิหม่ามประจำมัสยิด มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ การแจกทุนในปีนี้นะคะ ถือว่ามีเยาวชนที่มารับทุนเป็นจำนวนมากกว่าทุกปีค่ะ และมีแขกผู้มีเกียรติเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะ ที่มาร่วมแจกทุนให้กับน้องๆเยาวชนค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์อย่างอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขอขอบคุณกับคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย แล้วก็ผู้ที่ชำระเงินซะกาตให้กับพวกเราหวังว่าเงินซะกาตที่เราเนี่ยได้รับวันนี้เนี่ย มันจะเป็นผลประโยชน์กับเรากับตัวเราแล้วก็พ่อแม่ของเราและแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ของเราได้แล้วก็หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบรับการงานนี้ของเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ทุกคนอามีน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้รับทุนในครั้งนี้ หนูจะใช้ทุนในการศึกษาต่อไป หนูจะใช้ทุนในการศึกษาในการเรียนให้ได้มากที่สุด ขอบคุณมากค่ะ ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้บริจาคเงินซะกาตและผู้มีจิตกุศลทุกท่านนะคะ ที่ทำให้เราสามารถช่วยเหลือผู้ยากจนขัดสนในเรื่องของทุนการศึกษาได้มากขึ้นค่ะ และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนมีทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียนต่อไปค่ะ และหวังว่าคงได้รับความไว้วางใจจากท่านในการชำระซะกาตกับทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะเงินซะกาตของท่านจะยังประโยชน์และเกื้อกูลสังคมมุสลิมต่อไปค่ะ พบกับกิจกรรมดีๆของทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ